ปิดท้ายกันที่วงการวิทยาศาสตร์กันบ้างนะคะ ล่าสุดมีนักวิจัยชาวนอร์เวย์ค่ะ เขาไปสร้างฐานระดับจิ๋วซึ่งก็อ้างอิงมาจากเกมชื่อดังในสมัยก่อนอย่างแพ็กแมนนะคะ ซึ่งเขาก็นำมาวิจัยผลงานทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเกมแพ็กแมนที่ว่านี้ได้รับความนิยมอย่างมากในยุค 80 ค่ะคุณผู้ชม โปรโตโซนแพ็กแมนถูกฉายที่มหาวิทยาลัยในเมืองออเทนของประเทศนอร์เวย์ โดยนักวิจัยก็ร่วมกันสร้างเขาวงกตที่เขาบอกว่ามีเส้นผ่านศูนย์กลางเล็กนิดเดียวเองค่ะ ไม่ถึงมิลลิเมตร ก่อนที่จะใส่เหยื่อเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ที่เรียกว่าซิลิเอตและก็ยูกลินาและผู้ล่าที่เรียกว่าโรติเฟอร์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายเซลล์เข้าไปไล่จับกันใน map ซึ่งก็เป็นของเหลวที่เต็มไปด้วยสารอาหารค่ะ หัวหน้าทีมวิจัยนายเอริกโยฮันเนสเซนเขาก็บอกนะคะว่า โครงการนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุก ทั้งยังมีประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ด้วย และการสาธิตวิธีนี้ก็ชี้ให้เห็นนะคะว่า เทคโนโลยีระดับไมโครและนาโน จะสร้างสิ่งแวดล้อมจำลองที่เป็นสามมิติได้อย่างไร เพื่อกระตุ้นให้เห็นพฤติกรรมของเซลล์ที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น เมื่อส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์นั่นเองค่ะ เกมแพ็กแมนนี้ก็ได้มีการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2523 แล้วก็ได้รับความนิยมต่อเนื่องมาหลายสิบปีแล้วแล้วค่ะ